Sign in Buddha's palm 14 เหตุการณ์ในยุทธภพ ในโถงใหญ่มีบรรยากาศที่มืดมน เหล่าจอมยุทธในพรรคมารต่างตื่นตระหนก ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งที่โจมตีพวกเขา เช่นนี้ใช่หมายความว่าวัดเส้าหลินมียอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งอยู่หรือ ผู้อาวุโสกล่าวคำออกไปอย่างขื่นขม เมื่อกี้เขาพูดออกอย่างโหดเหี้ยมว่าจะทำลายวัดเส้าหลิน แต่ตอนนี้กลับไม่กล้าเอ่ยถึงมันอีก การที่วัดเส้าหลินมียอดปรมาจารย์ชั้นที่หนึ่งกับการไม่มียอดปรมาจารย์ชั้นที่หนึ่งเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ท่านประมุข ท่านเป็นอันใดหรือไม่หญิงร่างอวบมองตรงไปที่ชายในชุดม่วงแล้วเอ่ยถามขึ้น ไม่เป็นอะไร ลมหายใจของชายในชุดคลุมสีม่วงกลับมาสงบ แน่นอนว่ายอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งนั้นแข็งแกร่งแต่การจะสังหารข้าด้วยเพียงดัชนีจากพื้นที่ห่างไกลออกไปหลายร้อยลี้มันเป็นไปไม่ได้ น้ำเสียงของชายในชุดม่วงมีความมั่นใจมาก เดิมทีเขาเป็นปรมาจารย์วิชายุทธอยู่ในจุดสูงสุดของระดับชั้นที่สอง หากเขาไม่ทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จเร็วเกินไป ไขว่คว้าการก้าวข้ามไประดับชั้นที่หนึ่งโดยเร็วที่สุดก็คงไม่เดือดร้อนตนเองที่ต้องเที่ยวหาคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นเพื่อมารักษาอาการบาดเจ็บ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บอยู่เขาก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับชั้นที่สองทั่วๆไปเลย ในเมื่อวัดเส้าหลินมียอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งและพรรคมารของเราก็ได้รับคำเตือนมาแล้ว แผนการจำต้องเปลี่ยนแปลงสักหน่อย ชายในชุดคลุมสีม่วงเดินกลับไปยังบัลลังก์แล้วเอ่ยขึ้น เมื่อเหล่าจอมยุทธพรรคมารคนอื่นๆได้ยินสิ่งนี้ พวกมันต่างก็ผ่อนคลายลง 50 ปีก่อน ประมุขพรรคคนก่อนล้มเหลวในการตัดผ่านขั้นไปยังขอบเขตตำนานยุทธและตายลง 50 ปีให้หลังการสูญเสียประมุขพรรคทำให้กำลังของพรรคมารแห่งนี้ก็ลดลงอย่างรวดเร็ว หากไม่ใช่เพราะประมุขพรรคมารในยุคนี้นั้นแข็งแกร่งพอ พรรคมารในปัจจุบันคงเป็นเพียงเหมือนกับหนูที่ต้องคอยหลบซ่อนระวังคนจะมาทุบตี แต่กระนั้นก็ไม่มีใครต้องการจะเผชิญหน้ากับยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งอยู่ดี เช่นนั้นแล้วท่านประมุขพรรคจะทำอย่างไรต่อไป หญิงร่างอวบกล่าวถาม ในเมื่อวัดเส้าหลินไม่มีที่ให้ไป ฉะนั้นจงไปที่เขาจู้หยางหนึ่ง เขาจู้หยาง จอมยุทธพรรคมารหลายคนในโถงต่างมองหน้ากันไปมา เมื่อเทียบกับสุดยอดพรรคที่มีการสืบทอดมรดกมากว่าพันปีอย่างวัดเส้าหลินขุนเขาจู้หยางมีพื้นฐานตื้นเขินกว่ามาก อย่างไรก็ตามเขาจู้หยางนั้นมีรากฐานมาจากบรรพบุรุษที่เป็นยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่ง แม้ว่าในยุคนี้เขาจู้หยางค่อนข้างอ่อนแอและไม่ได้มีระดับชั้นที่หนึ่ง แต่ยังมีสิ่งดีๆมากมายด้านใน ข้าจะรักษาอาการบาดเจ็บด้วยการสละเลือดจากศิษย์นับพันในขุนเขาจู้หยาง สายตาสะกดข่มรุนแรงสาดประกายออกมาจากตาของชายชุดม่วงยามเมื่อกล่าวประโยคนั้นออกมา ที่วัดเส้าหลิน เป็นเรื่องปกติที่ซูฉินจะไม่อาจรู้ได้ว่าการกระทำของเขาทำให้ขุนเขาจู้หยางกำลังจะถูกทำลายลง ตอนนี้ซูฉินได้กลับมาที่ลานจิปาถะแล้ว เมื่อพลังไร้ลักษณ์ที่เขาแฝงเอาไว้ในร่างของเงาดำได้ระเบิดออก ซูฉินก็เงยหน้าขึ้นราวกับรู้สึกได้ ดัชนีลงทัณฑ์ไร้สภาพนี่ทั้งมองไม่เห็นและไร้ตัวตนจากใจจริงใจจริง ขอยกย่องว่าวิชานี้เหมาะสมแล้วที่ได้เป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาชั้นสูงของวัดเส้าหลิน ซูฉินพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความพึงพอใจ 10 ปีที่ผ่านมา ซูฉินลงชื่อเข้าใช้ไปทั่วทุกที่ในวัดเส้าหลินและรับวิชาชั้นสูงไปมากมายจนนับไม่ไหว แต่ของอย่างเช่นดัชนีลงทัณฑ์ไร้สภาพนั้นจัดว่าหายาก แต่ว่านี่ข้าก็มาถึงระดับชั้นที่หนึ่งแล้วนะ ทำไมยังใช้ฝ่ามือยูไลไม่ได้อีกล่ะ ซูชินนวดหัวคิ้วทั้งสองข้างพลางคิดอย่างหมดหนทาง ในฐานะที่เป็นสุดยอดเคล็ดวิชาของวัดเส้าหลินที่แกร่งที่สุดและเป็นวิชาแรกที่เขาได้รับมา ซูฉินย่อมคาดหวังวิชาฝ่ามือยูไลเอาไว้ใหญ่โต ในตอนที่เขาอยู่ในสามระดับล่าง และสามระดับกลางซูชินคิดว่าความแข็งแกร่งของเขายังอ่อนแอและไม่ถึงขีดจำกัดขั้นต่ำในการใช้ฝ่ามือยูไล แต่ตอนนี้ ซูชินมาถึงระดับชั้นที่หนึ่งแล้ว ถ้าเพียงได้ลองมองไปในใต้หล้า เขาย่อมเป็นตัวตนระดับต้นๆ แต่องค์ยูไลสีทองที่เป็นตัวแทนของฝ่ามือยูไลก็ยังประทับอยู่ที่หว่างคิ้วของเขาไม่ขยับเขยื้อนไปไหน เป็นไปได้หรือไม่ว่าฝ่ามือยูไลเป็นเคล็ดวิชาชั้นสูงที่มีเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญในขั้นอรหันต์ถึงจะสามารถใช้ได้ ซูชินคาดเดาในใจ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ